หัวข้อที่ 2.2 เรื่องจำนวนอตรรกยะ ก็ถึงแม้ว่าจำนวนเต็มเศษส่วนทศนิยมมันจะมีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้กว้างขวาง แต่ในบางสถานการณ์ก็ไม่สามารถใช้จำนวนดังกล่าวแทนได้ อย่างเช่นในสถานการณ์ต่อไปนี้ โรงเรียนแห่งหนึ่งจะทำสวนหย่อมโดยเป็นสวนหย่อมรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้มีพื้นที่ขนาด 2 ตารางวา สวนหย่อมแต่ละด้านมีความยาวเท่าไหร่ เขาให้ปัญหามาว่าเป็นสวนหย่อม เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัสหมายถึงด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และเขากำหนดว่ามีพื้นที่เป็น 2 ตารางวา พี่ก็จะมาดูว่า จัตุรัสมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นพี่จะให้ว่าด้านของสวนหย่อม หรือด้านของจัตุรัสมีค่าเท่ากับ x วา เขาบอกว่าพื้นที่ เท่ากับ 2 ตารางวา ปกติแล้วสูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ ด้านคูณด้าน พี่จะได้ว่าด้านคูณด้านเท่ากับ 2 และพี่ก็แทนว่าด้านมีค่าเท่ากับ x เข้าไป จะได้ว่า x คูณ x เท่ากับ 2 หรือ x กำลัง2มีค่าเท่ากับ 2 แล้วพี่ก็นึก เรามี x ที่เป็นจำนวนเต็มบวก ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ2ไหม ก็ถ้าพี่ลอง x เป็น 1 พี่จะได้ว่า x กำลังสองมันมีค่าเป็น 1 แต่ถ้าให้พี่ให้ x เป็น 2 x กำลังสองมันมีค่าเป็น 4 อ้าว มัน 1 แล้วกระโดดไป 4 เลย มันไม่มี 2 อ่ะ แปลว่า x ไม่ใช่จำนวนเต็ม พอไม่ใช่จำนวนเต็ม แต่เราก็พอเดาได้แล้วว่า มันต้องอยู่ระหว่าง 1 กับ 4 4 2 อ่ะ แปลว่าค่า x อ่ะก็ต้องอยู่ระหว่าง 1 กับ 2 ด้วย พี่ก็เลยลองไล่ ถ้า x เป็น 1.1 พี่ลองเอา 1.1 ยกกำลังสองออกมา พี่จะได้เป็น 1.21 ก็ยังไม่ใช่ 2 อยู่ดี งั้นพี่ถัดไปอีก ถ้า x เป็น 1.2 ล่ะ 1.2 กำลังสองจะกลายเป็น 1.44 ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี พี่ก็เลยไล่ต่อ อ้าวแล้ว x เป็น 1.3 จะได้ว่า x กำลังสองก็มีค่าเป็น 1.69 ก็ยังไม่ใช่ ถ้า x เป็น 1.4 1.4 กำลังสองจะได้ 1.96 ก็ยังไม่ใช่ 2 แล้วถ้า x เป็น 1.5 ล่ะ 1.5 กำลังสองมันกลายเป็น 2.25 อ้าวพี่ มันได้ 1.96 แล้วมันกระโดดไป 2.25 เลยอะ แปลว่า x กำลังสองมันต้องอยู่ระหว่าง ที่เป็น 2 มันต้องอยู่ระหว่างคู่นี้แน่เลย ก็คือ x ต้องมีค่าระหว่าง 1.4 กับ 1.5 ดังนั้นพี่ก็ทำให้ละเอียดขึ้น เอาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเลย อ่ะถ้าพี่ให้ x เป็น 1.41 พี่จะได้ว่า x กำลังสอง ก็คือ 1.41 ไปคูณ 1.41 ถ้าน้องคิดเลขออกมาน้องจะได้เป็น 1.9881 ก็ยังไม่ใช่ 2 แต่ใกล้เคียงแล้ว แล้วถ้าพี่เป็น x เป็น 1.42 ล่ะ 1.42 กำลังสองมันกลายเป็น 2.0164 อ้าว มันเกินอีกแล้วอะเรายังไม่เจอ x กำลังสองเป็น 2 เลย แต่ว่าเราก็พอเดาได้แล้วว่ามันต้องอยู่ระหว่าง x ที่เป็น 1.41 กับ 1.42 ดังนั้นพี่ทำเพิ่ม อ่ะทศนิยม 3 ตำแหน่งเลย เราต้องหาค่า x ให้ได้ ถ้า x เป็น 1.411 เมื่อพี่ไปยกกำลังสอง พี่จะได้ว่ามันมีค่าออกมาเป็น 1.990921 นี่ก็ยังไม่ใช่ 2 อยู่ดี งั้นพี่ก็ไล่ถัดไปอีก 1.412 พอไปยกกำลังสองจะได้ออกมาเป็น 1.99374 ก็ยังไม่ถึง 2 อยู่ดี อ่ะ ไล่ถัดมาอีก 1.413 พอไปยกกำลังสอง มันได้ 1.996569 ก็ยังไม่ใช่ 2 อ่ะ อ่ะ ถ้าพี่ให้ x เป็น 1.414 พอไปยกกำลังสองจะได้ 1.999396 ก็ยังไม่ใช่ x กำลังสองเท่ากับ 2 พี่ก็ไล่ต่อ x เป็น 1.415 พอไปยกกำลังสองจะได้ 2.002225 อ้าวพี่มันกระโดดข้ามอีกแล้วอะยังไม่ได้ x กำลังสองเป็น 2 เลย แต่ตอนนี้เราได้สโคปที่มันใกล้ขึ้นแล้ว ว่ามันอยู่ระหว่าง 1.414 กับ 1.415 ดังนั้นพี่ไล่ต่อ 4 ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งแล้ว อ่ะ ถ้าให้ x เป็น 1.4141 พี่จะได้ว่า x กำลังสอง จะมีค่าเป็น 1.99967881 ก็ยังไม่ถึง 2 อ่ะ ไล่ต่อ 1.4142 พอไปกำลังสองจะได้ 1.99996164 ก็ยังไม่ใช่ 2 อ่ะ 1.41413 จะออกมาเป็น 2.00024449 มันกระโดดข้ามอีกแล้วอะเรายังไม่เจอ x กำลังสองเป็น 2 เลย แต่ว่ามันต้องอยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้แน่ๆ งั้นพี่ไล่ต่อ 5 ตำแหน่ง x เป็น 1.41421 พอไปยกกำลังสองจะได้ออกมา 1.9999899241 ก็ยังไม่ใช่ 2 ถ้า x เป็น 122 ได้ 2.000018208 4 กระโดดข้ามอีกแล้ว เรายังหา x กำลังสองเป็น 2 ไม่ได้เลย แต่ว่าจากตารางเราก็พอจะเดาได้แหละว่ามันอยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้ แล้วถ้าน้องทำไปเรื่อยๆ ทำให้ทศนิยมตำแหน่งมันละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ น้องจะพบว่าค่า x ของน้องมันจะเป็นทศนิยมหลายตำแหน่งมากๆ คือ x เป็น 1.414 2135 623 7309504 8801 168 แล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วน้องจะสังเกตเห็นได้ว่า มันไม่มี pattern เลยอ่ะ มันไม่ใช่ทศนิยมซ้ำด้วย เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนที่ซ้ำกันให้เราเห็น แล้วน้องก็ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดี ค่าเนี้ยถ้าเราตอบแค่นี้ มันก็ไม่ใช่ค่าที่แท้จริงด้วย มันยังไปได้เรื่อยๆ จนไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่ตรงไหน ทศนิยม อันนี้คือค่า x ที่เราได้มา มันจะไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ทศนิยมในลักษณะนี้ เราไม่สามารถเขียนแทนได้ในรูปเศษส่วนหรือทศนิยม เพราะว่าน้องจะเห็นไหมว่ามันยังไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถจับมันมาเขียนเป็นทศนิยมซ้ำเพื่อแปลงเป็นเศษส่วนได้ เราจึงจำเป็นจะต้องสร้างจำนวนชนิดใหม่ โดยใช้เครื่องหมายที่เรียกว่ากรณ เขียนโดยลากลงมา ลากขึ้นแล้วก็ไปทางขวาอย่างนี้ เรียกว่ากรณ แล้วกรณหมายถึงอะไร ถ้าเราใส่กรณไปที่2 เวลาปกติเขามักจะเรียกว่า root root เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเรียกว่ากรณ root 2แทนจำนวนเต็มบวกที่ยกกำลังสองแล้วได้2มันเหมือนเป็นการทำตรงกันข้ามกับการยกกำลังสอง ก็ถ้าอย่างพี่ให้2กำลังสองมันก็คือ4แต่ถ้าพี่ใส่กรณที่2กำลังสอง มันจะมีค่าเป็น2ก็คือ2กำลังสองมีค่าเป็น2กำลังสอง เหมือนเป็นการบอกว่าจำนวนเต็มบวกที่ยกกำลังสองแล้วได้ค่าที่เราต้องการที่อยู่ในรูท ก็ดังนั้นคำตอบของปัญหาสวนหย่อมข้างต้น เราจะได้ว่าความยาว x ในแต่ละด้านต้องมีค่าเป็นรูท2วา เพราะเราต้องการให้รูท2ไปยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ2ก็อย่างรูท2เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างของจำนวนที่ไม่สามารถเขียนในรูปทศนิยม ซ้ำและเศษส่วน มันจึงไม่ใช่จำนวนตรรกยะ แต่จะเป็นจำนวนอตรรกยะ นึกตามนะว่าตรรกยะคือเป็นทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วน เขียนให้ได้สักแบบหนึ่ง แต่พอเขียนไม่ได้ทั้งคู่ มันก็เลยจะเป็นอตรรกยะ อะแปลว่าไม่ มันจะตรงข้ามกัน ดังนั้นนิยามของจำนวนอตรรกยะก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนได้ด้วยเศษส่วน a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ 0 ก็คือจำนวนที่ไม่ใช่ตรรกยะนั่นเอง เป็นการแบบตรงข้ามกัน ก็เดี๋ยวพี่จะลองยกตัวอย่างของจำนวนอตรรกยะ 1.23456789101112113 น้องจะเห็นได้ว่ามันไม่มีตัวไหนที่มันซ้ำกันเลย เราไม่สามารถเขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้ แปลว่า เราก็ไม่สามารถแปลงมันให้เป็นรูปเศษส่วนได้เช่นเดียวกัน พอเขียนไม่ได้ทั้งสองอย่างนี้ แปลว่าเป็นอตรรกยะ ถัดมา 3.4 32 322 3222 น้องจะเห็นว่ามันไม่ได้ซ้ำกันตรงไหนให้เขียนได้เลย ก็เลยเป็นอตรรกยะ ถัดมา 16.79 779 7779 7779 ไปเรื่อยๆ ก็เป็นอตรรกยะ -4.579 305 830 2751 น้องก็เห็นว่ามันไม่ซ้ำตัวไหนให้เราเห็นเลย ก็เป็นอตรรกยะด้วย สรุปว่าเราไม่สามารถจัดจำนวนอตรรกยะให้เป็นทศนิยมชุดที่ซ้ำได้เลย ก็น้องก็ลองมองแบบมันไม่สามารถดูได้เลยว่าตัวไหนมันซ้ำกันเป็นแพทเทิร์นดังนั้นก็คือไม่ใช่อตรรกยะ เอ้ยขอโทษค่ะ ไม่ใช่ตรรกยะ ก็คือเป็นอตรรกยะ อีกตัวอย่างที่สำคัญของจำนวนอตรรกยะก็คือค่าพาย อันนี้จำเลยนะว่าพายมันเป็นจำนวนอตรรกยะที่มีค่าเท่ากับ 3.141592 653 589 79323 8462 ไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำและก็ไม่รู้จบ คือมีค่าไปเรื่อยๆ ดังนั้นเวลาเราคำนวณ ถ้าเรานำมาหมดเราก็ทำไม่ได้ ถ้านำมาเยอะเราก็คูณเลขเราเหนื่อย เวลาคำนวณเขาจึงใช้ค่าประมาณของพายเป็น 22 ส่วน 7 หรือ 3.142 บางคนก็อาจจะพี่คะ 22 ส่วน 7 มันก็เป็นตรรกยะนี่ แล้วทำไมบอกว่าพายเป็นอตรรกยะ 22 ส่วน 7 มันหารกันแล้วมีค่าใกล้เคียงกับพาย แต่ว่าค่าจริงๆของมันไม่เท่ากับพาย โอเคนะ เราใช้เป็นตัวนี้ซึ่งค่าใกล้เคียงเฉยๆ ไม่ใช่พายจริงๆ ส่วน 3.412 มาจากค่าพายจริงๆ แล้วประมาณออกมา 3 ตำแหน่ง แต่ที่เขามักจะใช้กันเยอะสุดจะเป็น 3.14 มากกว่า ตอนนี้เราก็จะได้แล้วว่า จำนวนจริงของเราจะแบ่งเป็นจำนวน ตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะ ตรรกยะก็คืออยู่ในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้ อตรรกยะอะคือตรงข้ามก็คือไม่ใช่พวกนี้ทั้งหมด ส่วนจำนวนตรรกยะก็แบ่งเป็นจำนวนเต็มกับเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม แล้วจำนวนเต็มก็สามารถแบ่งเป็นเต็มลบเต็มศูนย์และเต็มบวกได้ ก็จากที่เราทราบกันมาว่าจำนวนตรรกยะเราสามารถเขียนอยู่บนเส้นจำนวนได้ด้วยจุดบนเส้นจำนวนเสมอ อตรรกยะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เช่นเดี๋ยวพี่จะลองหาจุดบนเส้นจำนวนที่แทนรูท2แล้วเราจะหายังไงเราจะใช้พีทาโกรัสในการมาช่วย เราก็เริ่มลากเส้นจำนวนขึ้นมาก่อน ก็เราจะต้องสร้างสเกลขึ้นมา สเกลถ้า1เซนมันจะเล็กไปพี่ก็จะทำสเกลให้มันใหญ่ขึ้น ให้อันนี้เป็น0 1 2 3แต่ละช่องมีขนาด1หน่วยนะพี่กำหนดให้แต่ละช่องพวกนี้มีขนาด1หน่วย พี่ต้องการหาว่ารูท2เป็นจุดบนเส้นจำนวนอยู่ตรงไหน แล้วเราจะใช้พีทาโกรัสยังไง เราก็ต้องมานึกว่ารูท2มันเกิดมาจากอะไร รูท2มันคือรูทของ1บวก1ซึ่ง1มันก็คือ1กำลัง2บวก1กำลัง2ดังนั้นถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีแต่ละด้านยาว1ด้านตรงข้ามมุมฉากจะกลายเป็นรูทของ1กำลัง2บวก1กำลัง2ซึ่งมีค่าเป็นรูท2ที่เราต้องการ ทันไหมเหมือนพี่จะดูว่ารูท2มันคือรูท1กำลัง2บวก1กำลัง2ซึ่งมันหมายความว่าถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากเป็น1ด้านตรงข้ามมุมฉากจะกลายเป็นรูท1กำลัง2บวก1กำลัง2ซึ่งมีค่าเท่ากับรูท2ดังนั้นพี่ก็จะสร้าง รูปสามเหลี่ยมที่มีขนาด1คูณ1ขึ้นมา อันนี้จะสูงขึ้นมา1แล้วก็ข้างล่างเป็น1ดังนั้นถ้าพี่ลากลงมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างนี้พี่จะได้ว่าระยะตรงนี้ที่พี่ระบาย มันจะมีค่าเท่ากับรูท2เราอยากเอารูท2ให้มันวางนอนมาในเส้นจำนวนเราก็จะใช้วงกลม ในการช่วยเราจะจุดระยะรูท2ก่อน อันนี้จากจุด0ไปจนถึงจุดปลายที่มีค่าเป็นรูท2แล้วเราก็จะใช้โค้งวงกลมในการช่วยให้มันลงมาอยู่ที่ เส้นจำนวน พี่ก็จะได้แล้วว่าจุดที่มันตัดหรือจุดตรงนี้ ก็จะมีระยะจาก0มาถึงจุดนี้อยู่รูท2เราก็จะได้แล้วว่ารูท2มีค่าอยู่ตรงนี้ก็คือระหว่าง1กับ2โดยจะค่อนไปทาง1มากกว่า โอเคนะเราสามารถเอาจำนวนอตรรกยะมาเขียนบนเส้นจำนวนได้เช่นเดียวกับจำนวนตรรกยะ และสิ่งสำคัญของเราก็คือแล้วเราจะหาจุดแทนพายบนวงกลมได้ยังไงเพราะ ของเรามัน ไม่ใช่พวกรูทอะไรที่เรารู้ค่า เราก็ต้องกลับไปดูนิยามของพาย นิยามของพายจริงๆมันมีค่าเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงกลมหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ดังนั้นพี่จะลองมองให้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมมีค่าเป็น1ดังนั้นพี่ก็จะได้ว่าพายจะมีความยาวเท่ากับเส้นรอบวงของวงกลม โอเคนะเราก็เลยสร้างวงกลมที่มีความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น1หน่วย แล้วเราจะได้ว่าพายเป็นความยาวของเส้นรอบวงวงกลมนั้น พอเราได้อย่างนี้เสร็จเราก็เลยสร้างเส้นจำนวนขึ้นมา ตอนแรกสร้างเส้นจำนวนเฉยๆก่อนนะแล้วเราก็กลิ้งวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง1ลงไป กลิ้งไปเรื่อยๆจนครบ1รอบจะมาหยุดที่ตำแหน่งที่2ตอนมันกลิ้งไปครบ1รอบระยะด้านล่างจะมีค่าเป็นพายซึ่งน้องจะเห็นได้ว่ามันจะมีค่าอยู่เป็น3จุดนิดหน่อย โอเคนะเราก็สามารถสร้างพายบนเส้นจำนวนได้แล้ว และเขาก็ถามเราเพิ่มว่า แล้วน้องคิดว่าเราสามารถเขียนจุดแทนลบพายบนเส้นจำนวนได้หรือไม่คำตอบคือได้ เมื่อกี้เรากลิ้งจาก0ไปทางขวาจึงได้ค่าเป็นบวกพายแต่ว่าถ้าสมมติเรากลิ้งจาก0ไปทางซ้ายจนครบ1รอบ เราก็จะได้ว่าระยะห่างตรงนี้มันเป็นพายเท่าเดิมแต่ว่ามันไปทางซ้ายคือมันจะน้อยกว่าและน้อยกว่าอยู่ลบพายนั่นเอง ดังนั้นเราสามารถเขียนลบพายบนเส้นจำนวนได้เพียงแค่เราต้องกลิ้งวงกลมไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้น ก็สรุปว่าจำนวนจริงใดๆทั้งจำนวนตรรกยะและอตรรกยะเราสามารถเขียนจุดแทนบนเส้นจำนวนได้เสมอ และน้องจำได้ไหมว่าเซตใหญ่ของตรรกยะและอตรรกยะมันคือจำนวนจริง ดังนั้นเราก็เลยได้ข้อสรุปว่าจำนวนจริงทุกจำนวน สามารถเขียนบนเส้นจำนวนได้เสมอ โอเคนะทั้งตรรกยะและอตรรกยะเขียนจุดแทนบนเส้นจำนวนได้เสมอ ก็คือหมายความว่าจำนวนจริงทุกจำนวนเราสามารถเขียนบนเส้นจำนวนได้เสมอไป เรามาดูที่ลองคิดดู ข้อแรกติดลบของรูท2เป็นจำนวนอตรรกยะด้วยหรือไม่คำตอบคือเป็น ก็เรารู้กันแล้วว่ารูท2เป็นอตรรกยะถึงเราจะเติมลบเข้าไปมันก็ยังเป็นอตรรกยะอยู่ดี มันก็คือลบ 1.4142 ไปเรื่อยๆอยู่ดียังไม่ใช่ทศนิยมซ้ำอยู่ดีก็เลยตอบว่าเป็นอตรรกยะด้วย ข้อ 2 ลบพายเป็นจำนวนอตรรกยะด้วยหรือไม่ พายเป็นจำนวนตรรกยะเพียงแค่เราเติมลบเข้าไปข้างหน้ามันก็ยังคงความเป็นอตรรกยะอยู่ดีก็เลยตอบว่าเป็นอตรรกยะ ข้อที่ 3 มีจำนวนจริงใดหรือไม่ที่เป็นทั้งจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะคำตอบคือ ไม่มี น้องยังจำแผนผังได้ไหมว่าจำนวนจริงมันจะแบ่งเป็นตรรกยะไม่ก็อตรรกยะมันไม่มีอะไรที่อยู่ระหว่างกลางสองคนนี้ ดังนั้นก็เลยตอบว่าไม่มีหรือบางคนอาจจะมองว่าตรรกยะมันคือเขียนในรูป a ส่วน b ได้อตรรกยะมันเขียนในรูป a ส่วน b ไม่ได้ มันขัดแย้งกัน ดังนั้นมันไม่สามารถเป็นจำนวนที่สามารถเขียนใน a ส่วน b แล้วก็ไม่สามารถเขียนในรูป a ส่วน b ได้ ก็เลยตอบว่าไม่มี โอเคแล้วก็จบเรื่องอตรรกยะกันไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปพักเบรกสักนิดนึงแล้วกลับมาดูแบบฝึกหัดที่ 2.2 กันดีกว่า
อืม